ปุจฉาเจ้าค่ะ
วิสัชนา
ลูกมีเพื่อนอายุ สามสิบห้า ปีเป็นผู้หญิง ปัจจุบันเป็นโรคเกี่ยวกับระบบประสาท คือปลอกหุ้มประสาทอักเสบ เม็ดเลือดขาวทำงานผิดปกติ กล้ามเนื้อขาไม่มีแรง หมอให้สวนปัสสาวะวันละสองครั้ง เนื่องจากปัสสาวะเองแล้วออกไม่หมด อยากทราบว่าต้องทานยาสมุนไพรชนิดใดบ้าง และต้องปฏิบัติตัวอย่างไรเจ้าคะ
ต้องมาตรวจ แต่บอกอาการอย่างนี้ไม่ได้ เพราะบางทีมันมีอาการแทรกซ้อนเยอะแยะ ต้องดูอาการอันไหนมันมาเป็นอันดับหนึ่ง ไอ้ที่เรามานี่มันยังไม่ครบละเอียด ดูว่าเวลานี้มันมีอาการอะไรบ้างที่มัน เพราะถ้าอาการอย่างนี้มันต้องรักษาตามอาการ เวลารักษาตามอาการมันก็ต้องดูว่าอันไหนรุนแรงที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม แล้วเวลาเรารักษาก็ต้องไล่ยาตั้งแต่ที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม จะไปกระโดดกระโดดข้ามมาที่สองหรือที่สาม ที่หนึ่งไม่รักษายาที่กินมันก็ไม่มีประโยชน์ งั้นต้องมาตรวจ จบ
สาธุเจ้าค่ะ